มังกรขาวเตะขวา เอาเพชรดำต่อยซ้ายเหมือนกันเตะขวา ขวา ซ้าย อ้าว อ้าวซ้ายของเพชรดำ มังกรขาวโดนยกเตะขามังกรดำ เพชรดำ เออ ซ้าย มังกรขาวเตะขวา เอาเพชรดำต่อยซ้ายเหมือนกันเตะขวา ขวา ซ้าย อ้าว อ้าวซ้ายของเพชรดำ มังกรขาวโดนยกเตะขามังกรดำ เพชรดำ เออ ซ้าย หยุดหยุด เตะขาเพชรดำ เตะขวามังกรขาวเตะขวาขวา เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆ เอา โดนซ้ายของเพชรดำ เอียงลงไปเอา เอาแล้วลุกซ้ายแล้ว เอาต่อยเพชรดำสับศอกซ้าย มังกรขาว เตะไม่ถึง เพชรดำเดินเข้าหาต่อยซ้าย ต่อยซ้ายเอา สับศอกซ้ายซ้ายเออ เอาแล้วโดนซ้ายซ้ายศอกซ้าย ศอกซ้ายเออ โดนเหวี่ยงลงไป เพชรดำดับศอกซ้าย เตะขวาหนึ่งทีมังกรขาว ขวาสองทีแล้ว เอาคืนหนึ่งทีเตะซ้ายเตะขวาขวาขวาเอา เอา เอาแล้วเตะขวาขวาขวา เออ เอาแล้วมังกรขาวโดน เดินหาเพชรดำ เตะขวาเกือบโดนกรรมการ เตะขวาเออเฮ้ยเฮ้ย มังกรขาว อ้าวล้มลงไปทั้งคู่ อีก เตะขวาติดมุม เย็บซ้ายไม่ถึง เตะขวาก็ไม่ถึงเอา เข้าใกล้ๆ เย็บซ้ายเตะขวาเตะขวาขวา เตะขวาไม่ถึง หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกแรกมังกรขาวยกสอง เตะขวามังกรขาว พักดำซ้ายเอาซ้ายต่อยขวามังกรขาว นี่ยังเอาเอา หยุดทำอะไรกันไม่ได้กรรมการแยกออกมา เตะขวามังกรขาว ซ้ายเพชรดำ ซ้ายศอกเอา เตะขวาเข้าใกล้เอาโดนหมัดซ้าย ซ้าย ซ้ายอีกแล้วมังกรขาว เอา ซ้ายอีกแล้ว ซ้ายเอา เอาซ้ายซ้ายเอาแล้วมังกรขาวโดนทุบไม่เอา อีก เอาโมโหแล้วมังกรขาวโมโหแล้ว เอา เดินมาหามังกรขาว เอาเร็วมังกรขาวเร็ว เตะขวา เตะฮุกซ้ายอีกแล้วซ้าย ขวา เอา อย่าไปหนี เอาเร็วมังกรขาวเร็ว เอา เอาเลย เอา หมดยกที่สอง เตะขวามังกรขาว เอาแลกหมัดกันแล้วคนละที เอาเร็ว เอาซ้ายอีกแล้ว เอายกสุดท้ายเร็ว เร็วมังกรขาวเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว เร็ว ตอนขาเร็วเร็ว เอาอย่ามัวเต้นยกสามยกแพ้แล้วเร็ว เอาเลย เต้นไม่มีคะแนนนะครับเออต้องชกกัน เอาโดนหมัดซ้ายกลวง เร็ว หมดยกเออ แดงชนะไปครับ ชนะคะแนนครับเออ เดี๋ยวเอาไว้แก้มือใหม่ ซ้อมไว้ดีๆ